ถึงจะเสี่ยงวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะเสี่ยงดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ
พลัง entertain ยังเต็มร้อยนะคะ แม้งานนี้จะรับทั้งบทพิธีกร run เวที แล้วก็นักร้อง โชว์เสียงนุ่มๆ และเพลงสากลสนุกๆ ค่ะ บรรยากาศก็เลยไม่ต่างจากเมื่อครั้งเดบิวต์เป็นนักร้องในยุค แปดสิบ ซึ่งช่วงหลังมานี้นะคะ ติ๊กกิติพันธ์พุ่มสุโขมีธุรกิจส่วนตัวค่ะ รับจัด organize แล้วก็ยังรับงานละครอยู่บ้าง แต่กลายเป็นว่ามีเรื่องหนักใจนะคะ เพราะหาบทยากขึ้นมากเลยในวัยเลข ห้า ผู้จัดนะบอกว่าเพราะดูยังไงก็ยังไม่ถึงวัยบทพ่อนะคะ เรียกว่าได้ยินแบบนี้ก็คุ้มค่าแหละที่ดูแลตัวเองมากว่า สามสิบ ปีแบบไม่พึ่งมีดหมอนะคะ ไม่ศัลยกรรมเลย เน้นมีวินัยโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินค่ะ
เจอพี่อนุวัฒน์ถนอมรอดพี่นุอะฮะพี่นุบอกว่า ทำไมไม่ยอมแก่คือเวลาเลือกบทจะให้เนี่ยก็เลือกลำบาก เราก็บอก เข้าใจ เพราะนั้นไม่เป็นไรครับเพราะว่าขอดูแลตัวเอง เพราะว่าพี่ได้มี concept อย่างหนึ่งคือด้วยวัยลูกกับเราเนี่ยห่างกันตั้งสามสิบห้าปี เราไม่อยากแบบ เป็นห่วงอะ เรามีลูกสาวคนเดียวเราก็อยากไปทุกที่ก็เลยก็เลยเป็น point หนึ่งที่แบบ strict กับตัวเองสร้างวินัยกับตัวเองว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เคล็ดลับเหรอฮะ ถ้าเป็นเคล็ดลับจริงพี่ติ๊กชั่งน้ำหนักก่อนนอนและตอนตื่นมาเป็นระยะเวลาสามสิบปีสิ่งที่ทำมากที่สุดคือมีวินัยคือไม่ยอมเปลี่ยนไซส์กางเกงแต่มันแก้ที่การกิน สังเกตว่าเวลาที่คุณเพลินกับการกินคุณจะเริ่มแน่นที่พุง แต่คุณยอมไงแต่พี่ติ๊กไม่ยอมเพราะประเด็นของพี่ติ๊กคือลูกต้องไม่อายวะไม่ใช่เราไปเดินพุงพุ้ยแล้วไปแบบเดินงาน เกาหลีกับลูกแล้วแบบนั่นค่ะพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ได้เจอกันทั้งทีค่ะ พี่ติ๊กกิติพันธ์ก็เลยขอฝากข่าวถึงพี่ชายนะคะ ต้อมไกรวิทย์พุ่มสุโข ตอนนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตา เพราะว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาค่ะ แต่ว่าจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็อาจจะได้เห็นโปรเจกต์ของสองพี่น้องนักร้องเสียงดีตามมาด้วยค่ะ